สวัสดีค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจเขาน่าจะเป็นหน่วยงานประชาสัมพันธ์นะคะ ตอนนี้เขาก็มาถ่ายทอดหรือไลฟ์สด ให้ดูเพจนะคะ อ๋อ คนที่ชื่อเฟิร์น ใช่ เราจำได้ เขาน่าจะอยู่ เฟิร์น เฮ้ย อ้าว นี่เพชรนอนแล้ว คือเพชรนอนแล้ว เพชรง่วงแล้ว เพชรง่วงแล้ว โอ้ เพชร โอ้ย เพชรนอนแล้วค่ะ เพชรนอนแล้วนะครับ โอ้ย เดี๋ยวขอหันนะคะ อึ๊บ อึ๊บ เพชรนอนแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยว <laughs> แม่โบหันกล้องให้นะ <laughs> หันไม่เป็น มันต้องเอาลง
แม่ได้เวลานอนแล้ว
เพชรนอนแล้วนะคะ โอ้ อูเว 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 ง่วงแล้ว หนูง่วงแล้ว หนูอิ่มแล้ว ถึงเวลาหนูนอนแล้ว ท่านรอง ยกขาเท
จะนอนแล้วได้เวลาแล้ว
มาแล้วค่ะ แง
ได้เวลา
ร้องเพลงเพราะนี่เลยค่ะ นี่ค่ะ เสียงอยู่ทางนี้ค่ะ เสียงเพราะมาก <laughs> นักร้องมาเอง <laughs>
ฝันดีนะคะฝันดีนอนหลับฝันดี
ช้างนอนแล้วลูก
ตะมิมากเลยนะคะ
น่ารักไหม น่ารักไหม
นอนประมาณ10 นาทีก็จะตื่นแล้ว
<laughs>
ตัวผู้ค่ะเป็นพลายแล้วค่ะงายาวมาก
โอ้ ดูพุง ดูพุง อะไรแล้ว ขอนอนก่อน
โอ้ยพ่อก็พัดให้ด้วยนั่นนั่นนั่น พ่อป้อนนมด้วยไหมหรือกินนมแล้ว ท่านใดไม่เคยเห็นช้างนอนก็มาดูได้เด้อ มาดูช้างนอนได้นะคะ ช้างนอนไม่สนใจใครเลย FC ที่รักกรุณารอสักครู่นะคะ บอกงีบสัก5 นาที10 นาที
นอน ไม่เขาหลับจริงๆค่ะ <laughs> เขานอนเขากินอิ่มแล้วเขาจะนอน เดี๋ยวเขาก็ตื่นมากินอีก
อยู่ตรงแถวช้าง ช้าง
ตรงข้ามโอท็อปค่ะ ตรงข้ามโอท็อปสุรินทร์
เราวนซ้ายไปก็จะออกไปทางเดิมเนาะ พอไป ผ่านมาเรื่อยๆแล้วมันผ่านอำเภอก็มาเจอช้างโอเคได้ไป จ้าจ้าจ้า
น้องหลับจริงค่ะ ไม่ได้แสดงค่ะ เดี๋ยวเขาก็ลุกมากินแล้วเขาก็ไปนอน
ตาทำไม
พัดลมคุณพ่อ
โอ้นอนหลับช้างนอนหลับจริงๆด้วยเห็นไหม เห็นช้างนอนหลับไหม
ชื่อ
ช้างยังนอนเลยทำไมหนูไม่ยอมนอนล่ะลูก ฮะ ช้างนอน
เดี๋ยวเขาจะตื่นนะคะ สามารถอุดหนุนอาหารได้ไว้ในตะกร้า เดี๋ยวน้องตื่นมากินค่ะ
มา
ยังไม่ตื่น หลับแล้วนะคะทุกคน วันนี้อากาศดีด้วยอากาศเย็นเนาะ เดี๋ยววิดีโอจะยาวไปนะคะ เดี๋ยวก็ขอ เอาไว้เป็นวิดีโอข้างหน้านะ เพชรหลับสนิทแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ แล้วก็ไปติดตามช่องหลักก็คือปลายก้านกล้วยและน้องเพชรแฟมิลี่ด้วยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ